หลังจากที่เราคีย์ผังสมัคร ให้กับองค์กรคนใหม่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาเข้าสู่ การ คีย์คะแนนนะครับให้กับ รหัสสมาชิกที่สมัครใหม่เข้ามา ตรงนี้นะครับจะต้องแจ้งให้ทุกท่านทราบก่อน หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของบริษัท Allove เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะต้องแจ้ง ไปยังกลุ่ม LINE นะครับที่เป็นชื่อ Super List นะครับของ Allove เพื่อทำการแจ้ง ยอดเงินที่เราทำการ ส่ง การโอนเนี่ยไปให้เขานะครับ หลังจากนั้นก็ แจ้งการคีย์ ว่าเราจะคีย์ผ่าน SC ไหนนะครับในกระบวนการนี้นะครับเราเมื่อเราแจ้งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องเข้าสู่ระบบนะครับ มาตรวจสอบนะครับให้กับ SC ที่เราต้องการ ผมยกตัวอย่างนะครับว่าตอนนี้เราเข้ามาที่ SC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในหน้านี้นะครับมันก็จะมีให้กรอกอยู่ 2 ช่องก็คือ 1 ชื่อของ SC นะครับ SC อะไรเราก็พิมพ์เข้าไปนะครับ SC สมมติว่าผมใช้ชื่อ SC บางแก้วนะ SC 013 เมืองบางแก้วนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไป หลังจากนั้นนะครับให้เราเข้าสู่ระบบ นะ การเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ เราก็จะมาเห็นยอดเงินที่ทาง บริษัท Allove เนี่ยครับ โอนเงินเข้ามาอยู่ในคลังนะครับในคลังส่วนนี้นะครับ เราจะต้องโอนเข้าไปอยู่ใน e-wallet อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการสั่งซื้อสินค้า เมื่อเราเข้ามานะครับ สังเกตดูนะครับ นี่คือหน้าตาของเมนูนะครับ ก็คือเมนูแรกนะเป็นสมาชิก เมนูที่ 2 ก็คือผังโครงสร้าง เมนูที่ 3 ก็คือเมนูการขายของ SC และเมนูที่ 4 ก็คือค่าบริหารศูนย์ หลังจากนั้นก็คือออกจากระบบ ในส่วนสำคัญเลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะต้องเข้ามาที่เมนูขาย SC นะครับให้เราติ๊กเข้าไปนะครับ หลังจากติ๊กเข้าไปแล้วนะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับว่าในช่องตารางสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้นะครับ มันก็จะมีในส่วนของรายการต่างๆ แต่ที่เราจะต้องทำก่อนเบื้องต้นก็คือใช้นี่ครับ รายการสต็อกสินค้าสำหรับ SC หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเราจะต้องคลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปเพื่อทำการนะครับ ซื้อสินค้าเข้าสต็อกนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ จากยอดเงินที่เกิดขึ้นตรงนี้เราก็ต้องคลิกนะครับ การซื้อสินค้าเข้าในระบบนะครับ เข้าในระบบ เราคลิก ซื้อสินค้าเข้าสต็อกก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ในหน้านี้นะครับให้เราพยายามทำความเข้าใจว่าส่วนสำคัญนะครับก็คือว่าการกรอกรหัสสมาชิกนะครับ มันสำคัญมาก เราตรวจสอบดูว่าตรงกับของเราไหมนะครับ SC 013 เมืองบางแก้วนะครับเรือเอกสบายนะ แล้วก็ผู้คีย์นะนี่คือแล้วก็รับสินค้าที่ไหนนะให้เราเลือกถ้าเราอยู่ใกล้พื้นที่ไหนให้เราเลือกจังหวัดนั้นๆครับ ส่วนผมเนี่ยอยู่ในพื้นที่เขตรับผิดชอบของ คลังจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเราก็เลือกนครศรีธรรมราชนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับหลังจากเราตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้ครับ มันจะขึ้นรายการสินค้าตรงนี้นะครับ รายการสินค้าเนี่ยเห็นไหมครับ มีรายการสินค้าเยอะแยะมากมายเลย เราต้องดูว่าเราเนี่ยจะเลือกสินค้าอะไรลงในตะกร้านะ ถ้าเราเลือกนะครับ สมมติว่าM01 เนี่ยก็คือข้าวออเลิฟ5กิโลเราก็ติ๊กไปนะครับ เราก็ติ๊กไปปุ๊บเนี่ย เงินเราก็จากตรงนี้นะครับก็จะหายไป 1,000 มาอยู่ในฝั่ง e-wallet นะ ผมสมมติละกัน สมมติว่าคลิก 5กิโลปุ๊บ เห็นไหมครับ รายการตรงนี้จะมาขึ้นให้เราตรวจสอบครับ เราตรวจสอบดูนะครับว่าลำดับที่ 1 รหัส 01 นะครับข้าวออเลิฟ5กิโลราคา 1,000 บาท 50 PV จำนวน 1 ชุดนะครับ ราคา 1,000 บาทนะครับ 50 PV ตรงนี้ตรวจสอบหลังจากนั้นครับ มันจะขึ้นตัวสีแดงแบบนี้ให้เราตรวจสอบเราต้องการตรวจสอบปุ๊บนะครับนี่ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับว่าถูกต้อง เราก็กดบันทึกเข้าไป เงินส่วนนี้ก็จะหายไปนะผมยกตัวอย่างนะปุ๊บ เห็นไหมครับ เงินจะโดนเข้า สู่กระเป๋า e-wallet เรียบร้อยแล้วนะครับนี่จาก 3,000 เหลือ 2,000 หลังจากนั้นนะครับให้เรามาคลิกอีกครั้งหนึ่งถ้าเราจะเข้าไปที่ e-wallet นะครับ เราคลิกไปที่เมนูขาย SC เหมือนเดิม แต่ในเมนูนี้นะครับ เราต้องเปลี่ยนจากเดิมเนี่ยมาเป็นรายการโอนสินค้าให้กับสมาชิกสำหรับ SC เราคลิกไปเลยครับ พอคลิกเสร็จนะครับ ให้ท่านเลือกดูตรงนี้ครับ นี่นะเพิ่มการส่งสินค้านะเพิ่มการส่งสินค้าตรงนี้สำคัญมากนะครับ เรานะเมื่อเราคลิกตรงนี้ไปเนี่ยเพื่อทำการแจงคะแนนส่วนนี้นะครับให้กับ ตำแหน่ง Paradise หรือตำแหน่ง Diamond ที่ต้องการจะคีย์รหัสผ่านให้เราคลิกไปครับ พอคลิกไปแล้วนะครับ สังเกตนะครับว่าในตารางเนี่ยมันจะมีนะครับเลขบิล 2897 นะฮะรหัสสมาชิก ตรงนี้เราใส่ไปสมมติว่าเรามีรหัสสมาชิกที่เป็นตำแหน่ง Paradise นะครับ เราก็กดไป7489ผมก็ค้นหานะครับ คลิกค้นหานะครับ ทุกครั้งจะต้องคลิกคำว่าค้นหา คลิกค้นหาปุ๊บเห็นไหมครับชื่อเราขึ้นทันทีเลยเห็นไหมครับ หลังจากนั้นนะครับเราดูว่าเมื่อกี้สินค้าเนี่ย นะที่เราเลือกมาก็คือข้าวออเลิฟ5กิโลเห็นไหมครับ5กิโลก็ขึ้นแล้ว เราก็ติ๊กเลย ปุ๊บ นะ5กิโลเราติ๊กเลย ก็มันอยู่ตรงนี้ครับ ให้เราทำการตรวจสอบอีกแล้วครับ ตรวจสอบดูว่าถูกต้องไหมถ้าเราหลังจากตรวจสอบถูกต้องแล้วเราก็ติ๊กตรวจสอบ มันจะขึ้นคำว่าเพจพาร์ทนะครับ ตรงนี้เราก็กดบันทึกเลยปุ๊บเป็นนั้นว่าเสร็จสำหรับการแจงสินค้านะครับ1ชิ้นนะที่อยู่ในระบบสำหรับวันนี้นะครับสำหรับเคสนี้นะครับ1 member เนี่ยหลังจากนั้นนะครับให้เรากลับไปที่เมนูหน้าหลักเลยนะครับ เข้าสู่ระบบใหม่ แล้วเราก็ไปที่สมาชิกทั่วไปปุ๊บนะแล้วเราก็ไปรหัสที่เราทำการสั่งแจงใน SC เมื่อสักครู่นะครับ ก็คือ 7489 นะครับ 7489 เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเข้าไปแล้วนะครับ ให้เรามาที่สังเกตตรงนี้ครับแจงบิลเห็นไหมครับแจงบิล นี่อยู่นี่ครับ เงินจะถูกโอนเข้ามาอยู่ตรงนี้ครับของเดิมผมมีอยู่ 1,000 แล้วนะครับ แล้วก็มาบวกอีก 1,000 ก็เป็น 2,000 มาดูตรงนี้ครับ ในส่วนของผังไม่ใช่ดิดูที่การสั่งซื้อสินค้าแจงคะแนนปุ๊บคลิกไปเลยครับ หลังจากคลิกให้เราเข้ามาที่เพิ่มการรายการแจงบิลขายนะครับก็คลิกไป หลังจากนั้นมาดูครับ ในส่วนนี้เราจะระบุว่าเราซื้อสินค้าตรงนี้ให้กับรหัสไหนนะครับ ให้กับรหัสไหน ถ้ารหัสนั้นนะครับต้องการแจงคะแนนในตำแหน่งอะไรนะครับ เราก็พยายามตรวจสอบตรงนี้อย่าให้ผิดพลาดนะครับ เพราะว่าสำคัญมาก สมมติว่าผมแจงในรหัส เอาแบบนี้แล้วกัน แล้วผมค้นหานะปุ๊บ ขึ้นทัศพรชัยศรีเห็นไหมครับ แล้วเราก็มาคลิกอีกทีนึงก็คือเลือกบิลครับ บิลเนี้ยเราจะใช้ บิลในการซื้อสินค้าหรือซื้อรักษายอดให้เราเลือกนะครับ ถ้าเราซื้อสินค้าเราก็ติ๊กซื้อสินค้านะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้อีกทีนึงปึ้งนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมาขึ้นให้เราตรวจสอบ หลังจากนั้นตรวจสอบครับ แต่บังเอิญว่าผมไม่ได้กดเลือกบิลนะครับ เมื่อกี้ว่าอันไหนนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าขึ้นสีแดง เพราะฉะนั้นเราตรงนี้เราต้องเลือกนะพลาดไม่ได้ตรงนี้นะครับ เป็นการซื้อสินค้า แต่ถ้าเรารักษายอดเนี่ยเราต้องซื้ออันนี้นะครับ มีความต่าง หลังจากนั้นนะครับ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วก็กดบันทึกเป็นอันว่าเสร็จสิ้นสำหรับการแจงคะแนนนะครับ ซื้อสินค้าในรหัสต่างๆ นั่นเองครับ